สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกรหรือลัคนาราศีมังกรนะคะ วันนี้แม่หมอก็จะมาดูดวงในเรื่องของความรักประจำเดือนกันยายน 2566 ซึ่งเป็นภาพรวมภาพกว้างเท่านั้นนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรง หรืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะมีการสลับกันบ้างก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ชาวราศีมังกรนั้นก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มกราคมถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์เป็นชาวราศีมังกร หรือถ้าใครทราบถึงลัคนาราศีก็สามารถดูได้ด้วยเช่นกันนะคะ เป็นภาพรวมภาพกว้างนะคะ เน้นว่าเป็นภาพรวมภาพกว้าง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรง หรืออาจจะกำลังจะเกิดหรือไม่เกิด หรือเกิดขึ้นแล้วก็แล้วแต่นะคะไพ่นี้ก็เป็นไพ่ยิปซีที่มีพลังอันศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นการที่อาจจะเกิดขึ้นภายในอีกประมาณ 1-2-3 เดือนข้างหน้าก็ได้ด้วยเช่นกันนับตั้งแต่วันนี้หรือนะคะ เราจะมาเริ่มกันที่ตัวตนของชาวราศีมังกรกันนะคะ ตัวตนของชาวราศีมังกรเป็น ลักษณะของคนที่มีความสุขุมเยือกเย็นนะคะ เป็นคนที่มีความ ทำงานอะไรด้วยความสุขุมเยือกเย็น เป็นนักสู้ เป็นนักที่ต่อสู้อย่างเป็นไปอย่างเชื่องช้า แต่ว่ามีความมั่นคงแน่นอนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความเป็นคนใจเย็น มีความหนักแน่นในตนเอง แต่เรื่องของความรักก็คือตอนนี้กำลังรักใครอยากจะมอบหัวใจให้กับใครสักคนหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ให้ด้วยความแบบ พัฒนาไปอย่างรวดเร็ว ก็อาจจะพัฒนาไปอย่างช้าๆสักนิดหนึ่ง เพราะว่าชาวราศีมังกรเป็นคนที่มีความจริงจังจริงใจ แล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นคง แล้วก็จะ ดูกันไปยาวๆสักนิดหนึ่ง แล้วก็ตอนนี้ก็มีความรักด้วยนะคะกำลังไม่รู้จะมอบให้กับใครสักคนหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วก็ ดูสถานการณ์รอบข้างในช่วงปัจจุบันนี้ก็หมายความว่าเป็นลักษณะของการที่ไม่รู้ว่าไปอึดอัดเรื่องอะไรมาในเรื่องของความรักไหม อึดอัดเพราะว่าไปรักกับใคร ถือความรักอยู่ในช่วงจังหวะนี้ ไม่รู้ว่าเป็นไปรักคนมีเจ้าของหรือไปรักคนที่เขาไม่รักเรา หรือเป็นความรักที่ไม่เหมาะสม หรือเป็นความอึดอัดอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ ส่วนเรื่องความ ตั้งใจที่อยากจะทำในตอนนี้ก็หมายความว่าอยากจะมีเงิน ขอโทษทีนะคะบริ เรื่อง มีเสียงแทรกซ้อนหน่อยนะคะ รถยนต์มัน โอเค ก็ในเรื่องของ การที่มีตัวเลือกเข้ามาให้เลือกนะคะ หมายความว่าตอนนี้ไม่รู้ว่า ความที่จะเลือกใครดีเพราะว่าเป็นคนที่มีความ มีเสน่ห์เป็นคนจริงจังจริงใจแล้วก็เป็นมีทางเลือกให้เลือกเยอะแยะเลยมีคนเข้าหาเยอะแยะเลยในช่วงจังหวะนี้ชาวลัคนาราศี มังกรนะคะแต่อย่างไรก็ตามตัวตนของชาวมังกรในช่วงจังหวะนี้ก็อาจจะมีการที่อาจจะอยู่แบบ ถึงจะมีตัวเลือกเยอะแยะแต่ก็อาจจะมองอยู่แบบเฉยๆก็ได้นะคะยังไม่เลือกใครนะคะ เรามาดูอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีมังกรกันนะคะหมายความว่าเมื่อก่อนอยากจะเริ่มต้นอะไรกับใครสักคนหนึ่ง อยากจะจริงจังกับชีวิตกับใครอยากจะสร้างครอบครัวใครสักคนหนึ่งในช่วงจังหวะที่ผ่านมานั้นมีการเริ่มต้นไปแล้วมีการปลูกความรักไปแล้วนะคะแต่ความรักนี้ก็ยังเพิ่งเริ่มต้นแล้วก็ยัง ไม่ได้พัฒนาไปไหนไกลเลยนะคะ ยังเพิ่งเริ่มเท่านั้นในช่วงจังหวะที่ผ่านมานะคะ พื้นฐานรองรับชีวิตของชาวลัคนาราศีธนูหรือราศีธนูนั้นก็หมายความว่าเป็นผู้หญิงที่ มีความที่มุ่งมั่นในเรื่องของการทำงานเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียเป็นคนที่มีความตั้งใจแน่วแน่ไม่เกียจคร้านเป็นคนที่ชอบต่อสู้ ชอบทำงานแล้วก็เป็นคนที่มีความหนักแน่นในเรื่องของความรักถ้าเป็นเรื่องของความรักนะคะเป็นผู้หญิงที่มีความเพียบพร้อมมีความเป็นแม่บ้านแล้วก็มีความตั้งใจเป็นผู้หญิงเก่งนะคะเป็นผู้หญิงที่สามารถทำงานต่อสู้ได้ด้วยตนเองโดยที่ว่าไม่ต้องพึ่งพาใครก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนสำหรับในเรื่องของความรักก็หมายความว่าถ้าได้รักใครก็จะรักเดียวใจเดียวนะคะจะรักมั่นคงด้วยจะไม่นอกใจนะคะเป็นความรักที่อาจจะเป็นความรักที่คือหมายความว่าพอได้รักใครสักคนแล้วก็จะรักแบบจริงจังและจริงใจนะคะหรืออาจจะมีการเริ่มต้นที่จะรักใครสักคนอยู่ในช่วงจังหวะนี้นะคะ เรามาดูอนาคตอันใกล้นี้นะคะก็หมายความว่าตอนนี้ชาวราศีมังกรนั้นไม่รู้ว่าใครบางคนนั้น อาจจะมีความรักยังไม่เติมเต็มในหัวใจนะคะในลักษณะของการที่อาจจะมีรักซ้อนก็ได้ก็เลยทำให้มีความอึดอัด เพราะว่าอาจจะไปรักคนมีเจ้าของหรือ อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าอาจจะไปรักกับคนที่ถ้าชายก็อาจจะรักชายหญิงก็อาจจะเป็นหญิงรักหญิงก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันหรือไปรักคนที่เขามีเจ้าของอยู่ทำให้เกิดการอึดอัดไม่สามารถทำอะไรได้มันรู้สึกว่ามันไม่เติมเต็มในเรื่องของความรักความรักยังขาดอยู่อีกหนึ่งใบนะคะเป็นความรักที่ยังไม่เติมเต็มนะคะแม้จะมีความรักแม้จะมีการ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆแต่ไม่รู้ว่าการรักหรือการเริ่มต้นนั้นเป็นการเริ่มต้นไปในสิ่งที่รักคนเขามีเจ้าของหรือคนที่เขาเป็นคนโสดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ดูลักษณะแล้วเป็นความอึดอัดน่าจะเป็นรักซ้อนหรือรักคนมีเจ้าของมากกว่านะคะ ก็ จะแก้ไขสถานการณ์ด้วยการที่จะเป็นการ อาจจะ อยู่อย่างแบบประมาณว่า ไม่ขยับเขยื้อนไม่เคลื่อนที่อยู่แบบ อาจจะไม่ค่อยพัฒนาไปในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ในช่วงจังหวะนี้เพราะว่าจริงๆแล้วก็เป็นจังหวะที่ ชาวราศีมังกรนั้นก็ อาจจะบางทีเหนื่อยหน่ายกับเรื่องของความรักแล้วก็ เมื่อรักแล้วก็มันก็ไม่ค่อยได้สมหวังสักเท่าไหร่หรืออาจจะรักคนมีเจ้าของหรืออาจจะเป็นทางเลือกที่ไม่รู้จะเลือกใครดีหรืออาจจะมีคนเข้ามาลุมล้อมเยอะแยะหรืออาจจะเป็นลักษณะของการที่มีคนหลายใจเข้ามาหรือเป็นคนที่อาจจะคิดถึงเรื่องของ การที่จะพัฒนาความรักไป ก็ไปแบบเชื่องช้าอะไรแบบนี้นะคะไปแบบเรื่อยๆไปแบบดูไปเอื่อยๆเฉยๆไปก่อนนะคะ สถานการณ์รอบข้างที่คนรอบข้างเขาดูคุณอยู่นั้นก็หมายความว่าความรักของคุณนั้นจะมีการขยับขยายไปในภายภาคหน้า ไปสู่อนาคตอันที่อาจจะมีความสัมพันธ์ที่ มีการสัมพันธ์ที่ดีมีความรักที่อาจจะพัฒนาไปสู่การ ก้าวไกลแบบอาจจะพัฒนาไปสู่การมีครอบครัวก็เป็นไปได้นะคะสำหรับคนโสดที่มีความรักให้กับคนโสดที่ไม่ใช่คนที่มีเจ้าของหมายความว่าคนที่มีความรักที่เพิ่งเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ซึ่งเป็นความรักที่ใจเดียวรักเดียวนะคะไม่ใช่คนที่ ไปแอบรักคนอื่นนะคะหมายความว่าเป็นคนที่ถ้าเป็นคนโสด แล้วก็มีความรักอยู่ในใจตอนนี้เพิ่งเริ่มต้นนะคะ อาจจะเป็นรักที่มั่นคงด้วยแต่ว่าก็จะมีการพัฒนาไปอย่างเชื่องช้านะคะมีความรักให้และต่อไปก็จะมีการพัฒนาไป ใน เพิ่มความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะคนรอบข้างก็มองเห็นว่า อนาคตข้างหน้าพวกคุณต้องมีการพัฒนาไปในทางที่ดีแน่นอนนะคะ ส่วนความคิดในใจของคุณนั้นก็หมายความว่า ตัวคุณเองนั้นเป็นคนที่คิดว่าความรักนี้มันอาจจะ ไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่นะคะเนื่องจากว่าบางทีมันอาจจะเป็นลักษณะของการที่ว่าเป็นความรักที่ ไม่สามารถจับต้องได้ เป็นความรักที่อาจจะเป็นคนมีเจ้าของ เลยทำให้อึดอัด ทำให้หาหนทางออกไม่ได้ รักคนมีเจ้าของ เลยจับต้องไม่ได้ อยากจะหลีกหนีปัญหาตัวนี้ออก อยากจะตัดออกจากใจ เดินห่างออกไป ในเมื่อมันจับต้องไม่ได้ไม่เป็นคนมีเจ้าของไม่ใช่ของของเราได้แต่มอง ก็เดินออกไปเสียจากชีวิตของคนคนนี้ดีกว่าดีไหมดีกว่าจะมายืนจ้องมองหรือมาสับสนมาเจ็บปวดมาหาหนทางออกให้กับตัวเองไม่ได้ ก็ยอมเดินจากไปดีกว่าดีไหม สรุปสุดท้าย ก็คือหมายความว่า ไปมุ่งหาเงินหางานหารายได้เข้าสู่ครอบครัวดีกว่า หาเงินก่อนเรื่องความรักค่อยมาทีหลังเมื่อไหร่ที่มีเงินมีทองพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวความรักที่สมบูรณ์แบบที่กำลังเริ่มต้น ที่ กำลังจะหยิบยื่นให้กับใครสักคน จะมีการพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น แล้วถึงแม้มันจะพัฒนาไปอย่างช้าๆแต่ต่อไปมันก็พัฒนาไปสู่การที่ มีการที่อาจจะเป็นครอบครัวในอนาคตข้างหน้าข้างได้ก็อาจจะเจอกับผู้หญิงที่เขาเป็นคนรักเดียวใจเดียว แล้วก็ ต่อไปก็จะมีความสุขเกิดขึ้น เมื่อมีเงินมีทองพร้อม ก็จะ เป็นครอบครัวสำหรับอนาคตที่มั่นคงต่อไปในอนาคตข้างหน้าก็ได้ด้วยนะคะสำหรับคนที่มีความพร้อมในเรื่องของการเงินพร้อมแล้วที่จะขยับขยายครอบครัว สู่ความรักที่มันได้เริ่มต้นมาที่คุณได้หยิบยื่นมาตั้งแต่ต้นแล้วแต่มีการพัฒนาไปเรื่อยๆอย่างช้าๆอย่างมั่นคงแล้วก็คนไหนสำหรับคนไหนที่มันเป็นลักษณะของการรักซ้อนอึดอัด หรือมีทางเลือกหลายทางเข้ามาหรือมีคนหลายคนเข้ามาสู่ชีวิตนั้น ก็อาจจะตัดสินใจเดินออกจากการที่ มันอึดอัดมันเป็นรักที่ไม่สมหวังแล้วก็ ยอมเดินจากไปโดยที่ไม่หันกลับไปมองเพราะมันจับต้องไม่ได้ไปหาเงินหางานหารายได้เข้าสู่ชีวิตสู่ครอบครัวดีกว่านะคะก็ขอให้ชาวราศีมังกรนั้นนะคะ ก็มี ความคิดในเรื่องของ สิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตนะคะมีการพัฒนางานมีการพัฒนาตนเองมีการพัฒนาความรักไปสู่ทางที่ดีแล้วก็ขอให้เลือกหนทางที่ดีสิ่งไหนที่ไม่ดีก็ขอให้ตัดทิ้งไปแล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจแล้วเดี๋ยวความดีหรือสิ่งดีๆคนดีๆก็จะเข้ามาสู่ชีวิตสำหรับวันนี้คลิปนี้แม่หมอก็ขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ